สนใจการตลาดแบบ io ไหมคะ io หรือ Information Operation มันก็คือการปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นลักษณะของการจัดตั้งขึ้นมาโดยตรง และเป้าประสงค์ที่ต้องการก็คือ ชักจูงความคิด เปลี่ยนมุมมอง สร้างอิทธิพลต่อความเชื่อ และพฤติกรรมสาธารณชน ให้เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ ส่วนวิธีการนั้นน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือการใช้ fake news หรือข่าวปลอม ผสมปนเปไปกับความจริงบางส่วน เพื่อให้ดูสมจริงสมจังมากขึ้น แล้วก็เกิดออกมาเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา เมื่อผู้เสพโซเชียลที่มีภูมิต้านทานอ่อน เมื่อฟังรวมๆกันแล้วเออมันดูน่าจะมีความเป็นไปได้ก็จะหลงเชื่อ บัญชีที่ปล่อยคอนเทนต์เหล่านี้ก็จะเป็นบัญชีที่ไม่ระบุตัวตน เขาก็เลยเรียกว่า io ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ มันปั่นกระแสจุดไฟติด นี่แหละสำคัญ การตลาดแบบ io เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ ในสมัยที่โซเชียลบูมระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้แบบ ดังมากขนาดนี้คู่แข่งยังไม่เยอะขนาดนี้เนี่ยการตลาดแบบออฟไลน์เนี่ยมันก็ยังมีการใช้ io อยู่สมมติว่ามันไปในตลาดแห่งหนึ่งนะคะแล้วเรารู้ว่าตลาดแห่งเนี้ยมันเหมาะที่จะปล่อยสินค้าเรามากเลย เจ้าของแบรนด์คะก็จะเริ่มจ้างหน้าม้า ถ้ากลุ่มเป็นนักศึกษาก็จะจ้างนักศึกษา ถ้ากลุ่มเป็นแบบคนทั่วไปก็จะจ้างตามกลุ่มอายุอะที่เป็น target ของเขาอะให้เดินไปตามร้านแล้วถามว่ามีสิ่งเนี้ยขายไหมมีสิ่งเนี้ยแบรนด์เนี้ยขายไหมไปถามซ้ำๆหนึ่งร้านนะคะ ไม่ได้เจอหนึ่งคนมาถามนะ แต่อาจจะเจอแบบประมาณ สิบ คน ยี่สิบ คนมาถาม พอถูกถามย้ำๆเข้าเนี่ยเจ้าของร้านต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือเราควรจะเอาแบรนด์นั้นมาขายดี หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งเซลล์เข้ามาจีบค่ะว่ารับสินค้าไปขายไหมอ่าเห็นไหมถามว่ามันดีหรือไม่ดีตอบไม่ได้อะไปคิดเอาเองนะมันก็เป็นเทคนิคการตลาดแบบหนึ่งก็แล้วกัน สำหรับ io นะคะมีตั้งแต่ในยุคโบราณมาแล้ว อาจารย์มานะรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้อธิบายไว้ในสมัยก่อนที่ สอง ประเทศรบกัน ก็จะมีการปล่อย io ค่ะหรือว่าข่าว fake news นะคะว่าแม่ทัพฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายแล้ว เพื่อจะข่มขวัญฝั่งตรงข้ามให้เสียกำลังใจ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามนะคะจะมีสรรพกำลังหรือว่ามีกองกำลังที่มากกว่า แต่ถ้าจิตใจพ่ายแพ้ต่อ io แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพ่ายแพ้ในสนามรบจริงได้เลยค่ะ แต่ปัจจุบัน io ในยุคโซเชียลมีเดียก็จะกลายเป็นบัญชีอวตารมันบัญชีที่แบบไม่สามารถระบุตัวตนได้ ใส่รูปหมารูปแมวแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเขาคือใคร บางบัญชีเนี่ยมีเพื่อนอยู่แค่หลักสิบคนเท่านั้นเอง เป็นไปได้เหรอ เพื่อนเราแบบเป็นพันอะ แต่ในโลกนี้ก็ไม่ได้มีแค่ io นะคะ ยังมี UGC อีกด้วย UGC ก็คือ User Generated Content นั่นก็คือผู้บริโภคทั่วๆไปเป็นผู้บริโภคตามธรรมชาติ เขาก็สามารถที่จะถ่ายรูปรีวิวสินค้า หรือว่าเขียนบทความอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเขาเกิดความประทับใจในสินค้าหรือบริการนั้นๆ UGC จะไม่รวมกับ influ ที่จ้าง และเจ้าของแบรนด์ที่ฉลาดต้องใช้ UGC ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่ใช่ไปสั่งให้เขาทำอะไร เราจะต้องโยนเชื้ออะไรบางอย่างลงไป เพื่อให้เกิดกระแสไวรัลอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดมีมเกิดการก๊อปปี้เลียนแบบ แล้วมันกลายเป็นไวรัลพวก UGC เนี่ยเขาจะมีความ happy มีความสุข แต่ในขณะเดียวกันแบรนด์ของเราก็ติดไปกับความสุขของเขาด้วย แล้วมันก็ไวรัลทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จัก ถ้าเราสามารถสื่อสารการตลาดแบบมีกลยุทธ์ แบบมีความคิดสร้างสรรค์ได้ โดยไม่ต้องยิง ad เลย แล้วเราก็เอาค่า ad เหล่านี้ค่ะ อาจจะเอามาทำเป็นแคมเปญมาจัดเป็นของรางวัลให้กับ UGC ที่ทำคอนเทนต์ให้กับแบรนด์ของเรา สนุกกว่าเยอะเลย และสำหรับสินค้าของใครนะคะที่เป็นตัวจริงอาจจะไม่ต้องติด top สาม top ห้า ก็ได้ แต่สินค้าหรือบริการของคุณจะต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ และเมื่อวันที่คุณอาจจะถูกการตลาดแบบ io ถล่ม UGC จะเป็นกรอบป้องกันให้คุณได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าใครจะทำสินค้าหรือบริการในยุคนี้จริงๆฝากมา สอง ปีแล้วนะคะ เราเข้าสู่ยุคที่มีการแข่งขันสูง และกระเป๋าเงินของลูกค้าก็บางลงเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องแย่งกระเป๋าสตางค์ของลูกค้านั้นให้มากองอยู่ที่ร้านเราให้ได้เยอะที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย